สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เราจำหน่ายผ้าทอทุกชนิดในจังหวัดสุโขทัยนะคะ มีทั้งเสื้อ มีทั้งซิ่นนะคะ โดยปกติเราจะส่งที่บริษัท แฟลตนะคะ ถ้าแฟลตไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสาขาที่บางบางที่อาจจะมีการติดโควิด ก็เราก็จะส่งเป็นแบบอื่นนะคะ ถ้าไม่สะดวกรับนะคะ เราก็จะส่งทางไปรษณีย์นะคะ เพราะว่าทางบริษัท แฟลตนี่ก็จะ คิดค่าบริการไม่แพงมากนะคะ เราก็จะนิยมส่งแฟลตนะคะ อันนี้เราเตรียมส่งให้กับลูกค้านะคะ เราเตรียมแพ็ค เราเตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้านะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่เก็บเงินปลายทางก็ คอยรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ ไม่ใช่เบอร์แปลกๆโทรมาไม่ยอมรับ ท่านก็จะไม่ได้รับสินค้าของเรานะคะ วันนี้เราจะมาชมอะไรกันดีนะคะ วันนี้เราจะมาขายเสื้อผ้าทอนะคะ จะไม่ได้เอามาโชว์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เป็นให้ดูใน คลิปวิดีโอกันแบบเดิมๆนะคะ เพราะว่าเสื้อที่เราขายอยู่หน้าร้านก็เป็นเสื้อที่ขายดีนะคะ เป็นเสื้อแขนเลยค่ะ เสื้อแขนเลยก็จะเป็นผ้าทอเนื้อละเอียดนะคะ เป็นเนื้อละเอียดที่เราอ่าอ่าทอนะคะ แล้วก็จะมีหลากสายหลากสีสันนะคะ ก็รูปแบบก็จะมีสองรูปแบบที่ขายดีในร้าน จะเป็นแบบกระดุมกระดิ่ง หรือกระดุมที่เป็นดอกไม้นะคะ ก็สัดส่วนก็จะสั้นกว่าตัวที่เป็นป้ายนิดนึงนะคะ อยู่ราวๆที่ สิบเก้า นิ้วถึง ยี่สิบ นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เสื้อกระดุมกระดิ่งก็จะมีพิเศษตรงที่เป็นกระดุมเงินนะคะ อาจจะมีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้าง แต่ที่สวยที่สุดก็คือจะมี กระดุมเป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นเป็นสวยงามอะค่ะ อายุขนาดไหนก็ใส่ได้สวยงามหมดเลยนะคะ ก็มีหลากหลายสี ถ้าเป็นไซส์ก็จะเริ่มต้นที่อก สามสิบสี่ นี่ก็จะเป็นไซส์ S นะคะ อก สามสิบห้า สามสิบหก จะเป็นไซส์ M อก สามสิบแปด จะเป็นไซส์ L นะคะ อก สามสิบ เออ อก สี่สิบ ก็จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สี่สิบสอง ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ทีนี้ไซส์ ที่นอกเหนือจากนี้ก็ต้องโทรมาถามก่อนนะคะว่าเรามีผ้าหรือเราตัดให้ได้ไหม เพราะว่าผ้าหนึ่งชิ้นน่ะจะอยู่ที่ หน้ากว้าง ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ยาว เมตร เมตรห้าสิบประมาณนี้นะคะ ถ้าเกินจากไซส์ใหญ่ๆไปแล้วมันก็จะเป็นผ้าหน้ากว้าง เอ่อ ผ้าที่ต้องใช้ มากนะคะ เราก็ต้องเป็น คิดราคาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็เสื้อเรามีหลากหลายดูได้เลยนะคะ ใน ในเพจนะคะ ก็จะมีเสื้อคลุม จะมีเสื้อคลุมก็จะมีหลายอย่างนะคะ เสื้อคลุมแต่งจบ แต่สีดำเราก็จะขายดี แล้วสีดำเราจะมีทุกทุกขนาดทุกไซส์นะคะ เป็นเสื้อ ผ้าฝ้ายลาย เขาเรียกว่ายกดอกนะคะ แล้วก็สอดดิ้นนะคะ ลายยกดอกสอดดิ้นสีดำขายดี เพราะว่าสีดำทำให้ดู ลึกลับน่าเกรงขามน่าค้นหาน่ากลัว <laughs> ถ้าถ้าเราขึ้นถ้าเราไปไหนเนี่ยเราต้องการที่จะข่ม คู่ศัตรูเราต้องใส่สีดำนะคะ ก็ ลองดูดูกันไปนะคะว่าเรามีเรามีเสื้อหลากหลายแล้วก็สอบถามมาก็ได้นะคะ เราก็จะให้ให้ดู ให้ภาพดูกันเป็นระยะนะคะว่า คุณชอบแบบไหนใส่แบบไหนนะคะ แม่ค้าก็จะนำเสนอให้นะคะ ก็ลองลองชมชมกันดู